สวัสดีครับคลิปนี้นะครับก็เหมือนกับปกคลิปเลยเนาะเราจะมาสร้างรูปแปดเหลี่ยมกันนะครับ อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมนะครับที่เราต้องมีก็คือไม้บรรทัดนะครับแล้วก็วงเวียนนะครับเราก็จะเริ่มจากนะครับวัดความยาวของวงเวียนของเราเนี่ยให้ได้ประมาณสัก4เซนนะครับให้ได้4เซนเนาะเสร็จแล้วนะครับก็วาดวงกลมนะครับวาดวงกลมเลย นะครับวาดวงกลม นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะ กำหนดจุดศูนย์กลางเนาะเป็นจุดนี้ใช่ไหมครับขอยกวงบรรทัดออกก่อนนะ จุดนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็ลากเส้นตรงให้ผ่านจุดศูนย์กลางนะครับเขาเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางเนาะ นี่นะครับแบบนี้ นะครับ สาเหตุที่ต้องสร้างจุดศูนย์กลางเพราะเดี๋ยวเราจะ ใช้จุดศูนย์กลางเนี่ยเป็นการ สร้างเส้นตั้งฉากนะครับทำไมถึงต้องสร้างเส้นตั้งฉาก เพราะว่า มุมนะครับมุมนะ ขอโทษนะให้มันตรงๆหน่อย แปดเหลี่ยมนะครับก็คือแต่ละเหลี่ยมเนี่ยจะมีมุมเท่ากับ45องศาเกิดจากเอา360เนาะเอาไปหาร8ได้เท่ากับ45ลองไปกดเครื่องคิดเลขดูนะไอ้การที่เราได้มุม45เนี่ยแสดงว่า เราจะต้องมีมุม90ก่อนแล้วแบ่งครึ่งใช่ไหมครับ เพราะนั้นเราก็จะสร้างเส้นตั้งฉากก่อนโอเคขีด แล้วก็ขีดนะครับนี่ ข้างบนเอายาวๆหน่อยก็ดีครับ กลัวไม่ตัดกัน แล้วก็เปลี่ยนมาตรงเส้นนี้นะครับ ให้จุดให้ตรงนะครับ ก็ขีด ก็ ขีดนะเราก็จะได้ เส้นตั้งฉากแล้วนะครับ ถ้าใครจำไม่ได้ก็ลองไปย้อนดูนะครับใน EP สร้างเส้นตั้งฉากนะ แล้วเราก็ขีดเส้นตรงนะครับเพื่อสร้างเส้นตั้งฉากออกมา นี่แบบนี้นะครับเราก็จะได้แล้วว่า มุมนะครับเป็นอะไรครับ90องศาเอาไม่ตรงนะขอโทษ ให้ตรงๆนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้มุม90องศาใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็แบ่งครึ่งมุมแต่ละช่องนะครับให้มันกลายเป็น45ก็จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับการสร้างแปดเหลี่ยมเนาะ ขยับหน่อย นี่ แล้วก็ขยับไปฝั่งนี้นะครับ สร้างทีเดียวเลยเนาะ ฝั่งนี้ โอ้โหเกือบน้อยไป แล้วก็มาฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ ก็หมุนมาฝั่งนี้บ้าง ต้องใจเย็นเหมือนกันนะเนี่ยสร้างเนี่ย แล้วก็ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้แล้วว่า จุดตัดแบ่งครึ่งของแต่ละอันคืออะไรเราก็แบ่งครึ่งเลยนะครับ เราได้แล้ว ก็ลากเส้นให้มันผ่าน เนี่ยมันผ่านนะครับ เขาเรียกอะไรผ่านจุดตัดเนี่ยเนาะก็จะเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ โอเค ครูลากให้มันผ่าน2อันเลยเนาะให้ทีเดียวเลยนะครับ มันอาจจะคลาดเคลื่อนเล็กน้อยนะเพราะว่า ใช้สีน้ำเงินแล้วกันสีต่างกันบ้าง ครูขยับไปบรรทัดไม่ถูกขยับแล้วมันเกินนะครับ นี่เส้นนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นเส้นบนบ้างเนาะ นี่นะครับ ไม่ตรงนะไม่ตรง โอเค นี่นะครับเราก็ จะได้นะครับจุดครูเอาจุดไปวางนะบนเส้นตรงที่ตัดกับส่วนโค้งนะครับก็จะมีจุดนี้จุดที่1จุดที่2จุดที่3นะครับจุดที่4จุดที่5จุดที่6จุดที่7แล้วก็จุดที่8นะครับเสร็จแล้วก็ที่เหลือก็ง่ายมากเลยครับเราสร้าง เส้นตรงให้ผ่านจุดส่วนของเส้นตรงเนาะ ผ่านจุด2จุดนี้นะครับ โอ้ใหญ่ไปปะเนี่ย นี่ครับ แค่นี้เองเนาะ นี่ครับ เลื่อนลงมาหน่อยไหม นี่ครับ แล้วก็จุดสุดท้ายครับนี่ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรูปแปดเหลี่ยมนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมหวังว่านักเรียนจะสร้างรูปแปดเหลี่ยมเป็นเนาะโอเคเรียบร้อยสวัสดีครับ